ขายที่ดินริมแม่น้ำท่าจีน เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เขตอำเภอเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ ด้านหน้าและด้านข้างติดถนน ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ 82 เมตร ด้านหลังติดแม่น้ำท่าจีนแบบไม่มีถนนกั้น ด้านติดแม่น้ำกว้างประมาณ 26 เมตร ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ห่างจากบึงฉวาก 6.2 กิโล ห่างจากอำเภอหันคา 8.7 กิโล ห่างจากตลาดท่าช้างเดิมบาง 9.5 กิโล บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย น้ำมีตลอดทั้งปี เหมาะทำสวน ทำรีสอร์ท บ้านพักอาศัยวัยเกษียณ แปลงนี้ซื้อเก็บไว้เก็งกำไร ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายรวม 5,600,000 บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม 094 4642 361 เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ